หากเราต้องการให้งบประมาณด้านการศึกษานั้นถูกใช้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นครับ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ระดับโครงการแต่การเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างไปอย่างน้อยหกด้านด้วยกัน อย่างที่หนึ่งครับเราต้อง reset หลักสูตรที่ต้องไม่เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ สองครับเราต้อง reset ภาระงานครูให้หยุดเป็นโรงงานผลิตรายงาน สามคือคือเราต้อง reset กลไกลดความเหลื่อมล้ำที่ไปไกลกว่าแค่การแจกทุน สี่คือเราต้อง reset การลงทุนในเทคโนโลยีที่ไม่เน้นแค่การสร้างของเล่นใหม่ ห้าคือเราต้อง reset เรื่องใบปริญญาให้เชื่อมกับทักษะอนาคตไม่เป็นแค่ใบเสร็จบ่งบอกอดีตและหกครับคือเราต้อง reset บทบาทรัฐ ให้หยุดคิดแทนตลาดเรื่องการยกระดับทักษะแรงงาน ดังนั้นครับ อยากจะทิ้งท้ายว่าการศึกษานั้นไม่ได้มีความสำคัญต่อแค่อนาคตของประเทศและอนาคตของลูกหลานเรา แต่การศึกษานั้นเรียกได้ว่าเป็นบริการแรกๆที่เราได้รับจากรัฐพอเราเกิดขึ้นมาในประเทศนี้ ดังนั้นครับหากเราต้องการให้ประชาชนในประเทศนี้มีสัมผัสแรกกับรัฐที่ดีเป็นสัมผัสแรกที่ทำให้เขามีความหวังว่ารัฐนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นผมเห็นว่าวาระการปฏิรูปการศึกษานั้นเป็นวาระที่เร่งด่วนและรอไม่ได้ เหมือนกับที่มีท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ครับไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำตอนไหนครับท่านประธาน